สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆ คลิปวิชารักการอ่านเหมือนเดิมหนังสือของเราอ่านให้แม่ฟัง เดี๋ยวให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่สิบสี่ คำที่หนึ่งอ่านตามนะคะลออูกอลูกลออูกอโลกลูกโลก ปอเอียกอเปียกชอโอกอโชคเปียกโชคฟออะนอฟันยอโอกอโยกฟันโยก บอโอกอโบกมออือมือโบกมือชออะชะงอโอกอโงกชะโงกตออะตะ พอโอกอโพกตะโพก ต่อไปหน้าสิบห้าคอโอนอโคนโคน คอลอโอนอโครนโครน ขออาวอขาไว้โทข้าวพอโอดอโพดข้าวโพด กรออะกระดอโอดอโดดกระโดด ต่อไป ของอของปรโอดอโปรดของโปรด คำสุดท้ายหอโอดอโหดรออายโยรายไม้โทร้ายโหดร้าย วันนี้เราอ่านสระอะไรคะเด็กๆสระโอให้เด็กๆอ่านสองหน้าก็คือหน้าสิบสี่กับ สิบห้าแล้วก็อัดคลิปส่งมาในไลน์ของเราเหมือนเดิม เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ